เล็กเหยื่ออ่อยมีแค่นี้เหรอครับ
ใช้แค่นี้พอแล้วนะ
คือเอารสดี
ใช่ ผสมน้ำเนี่ยที่ขวดที่มือนะ
ผสมน้ำนี้
ใช่แล้วก็
แล้วก็ในกระบอก
เทใส่กระบอก แล้วสาดเลยนะ
ครับผมครับ
เอาลองดูลองดู
มันจะได้เหรอนะ
เอ้ยมีแค่นี้ใช้แค่นี้รีบ
เอาสูตรนะเล็กต้องลองดูครับ
บอกเลย สูตรก็คือไม่มีสูตร <laughs>
เอา
เขย่าเขย่า
เขย่าหน่อย โอ้หอมนะ
ไปสาด
1 2 3โอ้โหสวยงาม
อยู่ อุ้ยตัวไม่เล็กนะเนี่ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย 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 สวัสดีครับ เล็กติดล้อครับกับสลิดติดล้อในวันนี้มีเพื่อนใหม่มาร่วมทริปด้วยหนึ่งคนก็คือนาโรจน์นะครับว้าวแนะนำตัวหน่อยครับนะ
ผมสาโรจน์ครับอยู่ลาดกระบังครับผม ติดต่อหาน้าเล็ก น้าเล็กแกบอกว่ากำลังจะออกก็เลยขออาศัยมาด้วยครับ
วันนี้เป็นทริปแรกนะครับที่ได้ร่วมทริปกันแล้วก็เป็นเหยื่อที่น้าเขาอาจจะยังไม่เคยได้ลองอ่อยแล้วก็ได้ลองใช้เป็นสูตรของน้ำผสมกับรสดีวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาครับหาน้ำมันไม่ทันก็มีน้ำแล้วก็อะไรนะรสดีนะ แล้วก็ผสมผสมผสมแล้วก็สาดนะครับปรากฏว่าแป๊บเดียวเข้าเลย ก็กับแต้มแรกครับวันนี้เดี๋ยวมาดูผลงานว่า สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับน้าสาโรจน์จะมีผลงานให้ชมสักกี่ตัว ติดตามชมครับ
ติดตามครับ ผมตัวเบ็ดหรือเปล่า
ผมขอดำเนินเรื่องสักแป๊บ
มาอีกแล้วครับ เห็นนะไซส์เดียวกันเลยอ่ะ
แล้วเหรอ อ้าว ชวนหน่อย
ตัวนี้น่าจะกินลึก
2แต้มแล้ว นี่ผมยังไม่หย่อนเลยนะนี่ให้น้าเขาโซโล่อยู่คนเดียวครับ เป็นไซส์น่าจะมี20เซนแล้วครับ สวยงามไม่ธรรมดาเนี่ยตัวเอง คือโอ้โหไม่อยู่ดอกนี้ ปัดเลยอะ ลมไม่มีโดนกระทบแน่เนี่ย นี่ไงนี่ไงลมไม่มีโดนกระทบแน่เห็นไหม กระทบครับ
อันนี้ใช่เลย ทุ่นยังไม่ทันแตะน้ำเลย
มันกินแบบนี้
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นโทฟี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆ2ขีดบวกแน่ๆครับ ต่ำๆมา22 23 24ต้องมีครับตัวนี้ ข่มผู้มาเยือนไว้ก่อน
ไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวเราต้องเอาใหญ่
มันเป็น หมายที่เป็นขี้แดดครับแล้วก็เป็นบ่อบัวร้าง ปลาเนี่ยมันเยอะครับแต่ว่าเราไล่ดูหมายนั้นก็จุดแรกมาเนี่ยมันไม่ลอยครับมันลอยอยู่จุดนี้ อ้าวเดี๋ยวหาแต้มต่อ
เช็ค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  ไม่มี นะรอเดี๋ยวมา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปซื้อ
ครับผม โอ้โหยะอุ้ยยะอุ้ยยะ
ฝั่งตรงข้ามเองมั้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ตัวนี้สวยงามครับแต่แตะ2ขีดแล้วครับตัวนี้ ตัวสวยเชียว จริงๆมันตกกระทบน่าจะสนุกครับแต่ว่าลักษณะแบบนี้ลมมันแรงแล้วก็ทำให้หย่อนเข้าซอกไม่ได้แล้วก็การซูม กล้องเข้าไปเนี่ยทำให้มันลำบากเพราะว่าหญ้ามันเยอะแล้วก็มันมีพวกวัชพืชที่มันบังหน้ากล้องอยู่ครับเวลาพอซูมมาเนี่ยมันจะขวางไปก็ขวางมาพอซูมไปลงจุด ปรากฏว่า หาทุ่นไม่เจออีก นะครับ ค่อนข้างจะถ่ายยากแต่ก็ หามาให้ชมจนได้ครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้าสาโรจน์นะครับที่แวะมาเที่ยวหานะครับ หมายนี้น่าจะตกได้ยาวๆครับเพราะมันเป็นวัชพืชที่มันเน่าๆนะครับ ไป ดูตัวต่อไปครับ เรียบร้อยเรียบร้อยปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรกระทบครับกระทบครับ
นิ่ง ๆ เลยนะ
<laughs> จูงสายเบาโคตรเบาเลย ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับก็ไซส์20เหมือนกัน20เซน โอ้หมายนี้ไม่เจอเล็กนะต้องประมาณเนี่ย
ใหญ่
เลี้ยงดีๆครับเลี้ยงดีๆหมายนี้น่าจะตกได้ยาวทั้งปีถ้าน้ำมันไม่เสียนะครับมันเป็นบ่อที่เขาขุดไว้นะครับ เป็นโรงงานเขามาขุดไว้แล้วก็เขาปล่อยทิ้งก็ผ่านไปได้ครึ่งทริปแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าไงอะหมายแบบไปสุ่มๆดู ก็วิ่งมาย้อนดูหมายเก่าๆครับก็มีตัวลอยแต่ยังตกยากอยู่เพราะว่าอะไรนะมันยังไม่ลอยนะ
ครับแล้ววันนี้ลมแรง
ลอยยาก แล้วก็ตื่นยังตื่นอยู่ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหยื่อแรกในรอบปีที่ว่ามาโยนไว้ เป็นไงบ้างนะวันนี้ผ่านไปครึ่งทริปครับ
โอ้ ผมนี่งัดแซงเจ้าถิ่นไปแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณน้าเล็กมากเลย
ครับ
เพราะผมไม่ทราบนะว่าน้าเล็กมีอาการบาดเจ็บอยู่ ถ้าผมรู้เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมจะไม่รบกวน
ชอบ
แต่น้าเล็กบอกชอบโอเคเรามาร่วมกัน ขอบคุณมากครับผม
ก็ อุปสรรคหลักๆวันนี้ครับเป็นลม ลมมันพัดไปมาปลากำลังลอยพอลมมาพรึบหายพรึบหาย แต่ก็ขึ้นมาก็คุมนานๆนะมันกินห่างตัวครับแต่ก็ไซส์เงี้ยนะ ไปครับเดี๋ยวไปขุดกันต่อครับเดี๋ยวไปดูว่ามีเวลาอีกครึ่งทริปนะครับจะเป็นยังไงครับ
ครับ ติดตามผลงานครับ
เรียบร้อยนี่กระทบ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  รวมผักด้วยเป็นโล นิ่มนวลตัวสวยด้วย
ยกไม่ยั้ง
<laughs>
อุ้ยหลุด
ตัวนี้จัมโบ้เลยครับ มี2 ขีดบวกแน่ๆตัวเนี้ยเนี่ยหนาตึกเลยครับหลังหนาตึกเลย คือแหล่งน้ำตรงนี้มันเป็นแหล่งน้ำที่มันเป็นน้ำขังมานานครับ คือถามจากคนในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่า โรงงานเขามาขุดบ่อไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งร้างไว้หลายปีแล้วฉะนั้นมันจะมีหลายไซส์ครับแต่ตอนนี้ที่มันมากินเบ็ดเราก็คือจะเป็นไซส์นี้แต่ผมเชื่อว่าตกไปสักระยะหนึ่งอ่ะพอมันเริ่มจะรวมฝูงครับน่าจะมีไซส์เล็กเข้ามากวนบ้างแม้กระทั่งพวกปลากิม แต่ตอนนี้มันยังเป็นหมายใหม่อยู่นะครับมันยังกินแบบไม่ระแวงนะครับแต่จะกินห่างตัวหน่อย ทันแล้วนะใกล้ทันแล้วนะนี่ใกล้ทันแล้วนะ
ใหญ่ครับ
ขอบคุณนโรจน์มากวันนี้อุตส่าห์ขับรถมารับถึงร้านเลยครับ ยังไม่รู้นะว่าผมไม่ 100% พอมาเจอก็คงตกใจเอ๊ะขายังเดินไม่ได้แล้วพันนะเนี่ยเราเนี่ย ใจล้วนๆ ธรรมดาที่ไหนครับนี่ เป็นไงบ้างนโรจน์วันนี้เป็นหมายที่แบบเหมือนหมายเปิดซิงนะครับคือเรามาเริ่มนับศูนย์แล้วก็หนึ่งใหม่เลยเป็นไงบ้างวันนี้
กินห่างตัวครับแต่ตกแล้วสนุก
มันไม่ได้กินไม่กินจุกจิกนะ
คือเวลา ใช่ครับผมเวลาเรากิน เวลาเราวัดเบ็ดเนี่ย พอมันได้ไซส์ที่แบบ เราอยากจะวัดอ่ะแล้วมันรู้สึกว่าเราประทับใจ
นี่ถือว่าเล็กนะ
นี่เล็กครับ
นี่ถือว่าเล็ก
อันนู้นนะครับสลิดพี่ครับอันนี้สลิดน้องครับ
ปูนี่ปูนู้นหลักปูนู้นหลาน โอเคครับยังมีเวลาอยู่ ไปเลย
ทุ่นไปไหนลอยขึ้นมาปั๊บเลย
กินกระทบใช่ไหมล่ะกระทบใช่ไหมล่ะนี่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  นี่กระทบใช่ไหมล่ะ ไซส์นี่กินกระทบไม่เหลือ
นะตัวกลับเลย
จัดไปดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเย้
ไปเย้
เอาแถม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 
แล้ว
ดูผลงานรวมวันนี้ว่าเป็นไงบ้าง ไทยเลย โอ้โหตัว นี่ปลานิลชัดๆ ดูครับตัวโอ้โห นี่ปลานิลแล้วเนี่ยโอ้โห นี่ตายเสียดาย ก็จะเกินลึก นะครับสำหรับวันนี้สลิดติดล้อก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ